ว่าละสามห้านี่หลายเหรอ
อืม
ฮักเตะเพราะว่ามันหลายบาทเลย
หลาย
เอาสามสามก็ลงมาปี
สิแม่น ปห้า
สามห้าสะ
ปสี่ ปห้า
ตอนนี้ สามสาม สามห้า สองบาทนะ
หลักสามสิบ
แล้วก็
เตอเอ้ปห้าก็คือสิมาเรียนนี่ปห้า
เออหลักสามสิบก็บ่มีเนาะ
ก็เสียอุ้ยไง
แบบนี้เขาคัดเลือกเอาควร
เออ
เสียงเสียงเสียง โอ้ เป็นตั้งตัว ขอบคุณขอบคุณที่ว่าจบงาม
เตะอยู่
เนาะ
บ่มีโค้ด
จบงามไหล
ฮะ
ขอปีใหม่
ก็มีคือกัน
เอานักกีฬาเขาขอสู้
ก็จันจัดเกิดคดกันบ่
สนามนี้วันนี้เป็นตั้งที่สอง เออคือว่าตามหาทั้งไปตัวไปแล้ว สองหนึ่งอ่ายังอีกประทันหูจักว่าไปที่เป็นไหนยังอีกตั้งที่สองอ่าให้ทั้ง แขก หรือว่าทั้งทางคุณผู้ชมเขาได้ติดตามไปอีกเป็น และที่เป็นทั้งสนามที่สองเนาะเมืองคุณกาจะต้อง ผล ในประเทศของเราข้าวแล้วก็ติดตามกันตอนต่อไป
เตะเตะแต่ละเทื่อก็บ่เห็นบัง
ฮะ มักบ้าน
บอกว่าเด็กน้อยบังแล้ว
โอ้ยตี
เตะแต่ละเทื่อ
เอาขอบคุณขอบใจ
เอากฎใหม่
ท่านประธาน
บ่
ที่
บังแต่ก่อนบ่ได้บัง
น้องนักเรียน
เออ
ทุกภาคส่วน
ก็แม่นติคือว่าล้อมไตหน่อยดิ แต่ทำบิดเนาะ เออ คือว่าบ่เที่ยวเตะคือว่าบ่ได้บังบ่ได้เบ่ง โอ้ ยิงจุดอันนี้เลยอ่ะ
สิบนาที อ่าถือว่า
อันยิ่งสูงๆอันนี้
นี่เอ้า คนหับมันเตี้ยเด้กระโดดบ่ท้อง
เอาเวลาพอท่านกินสุดยาฟาว อ่า ตัวไปจนกว่าเวลานาที อ่าที่รู้จักแพ้รู้จักชนะ หาว่าสมมติตัวนี้เข้าไป ตัวเราเป็นประตูจะคัดออกมาได้ เป็นบานนี้มาท่านออก
บ่ยิงซ้ำ
ถ้ามาได้บาน เป็นบานออก
ยังอยากหล่อทำ
เป็นบานของรถสามสิบหก จะได้
ถ้ามันยิงมันวิทย์เหรอครับ โอ้ยิงครับ
ตัวทำพิธีกรนี่ก็โอ้ดูถึงอ่าดูเพื่องาน อนุญาตบาทคำ เออ แต่พอได้ยกจอกคือทางที่นั่งเรายกไปเบียร์โอ้ย
เออเออ <laughs> ยิงไปหาโคศก
โคศกก็อยากเล่นเบียร์อยากกินเพชรเบียร์ นี่เหรอ เออกินนมอยากกินนม เออ เยอะไปเป็นการเงิน แล้วไป เออเบอร์สิบหกเออเบอร์สิบแปดอ่า แต่ตัวนำไปอีกแล้วเป็นสามต่อสอง เออเอา เข้มแข็งเข้มแข็งน้ำกัน ที่เป็นสามหาสามหกเอาไปใกล้บ่ไกล เออบ่ทันแน่นอน ในชีวิต ของคนเฮา แต่บ่ขาดในชีวิตอยู่ต่อไป สาม
โอ้
อ้าวเป็นตีเสมอ อ้าว
อันนี้สูงๆกันได้
ได้โลดของโกนนั่นจง
ยังบ่ทันขาดคำ
สูงเด้
เออเอา ที่เป็นของอ่าแกเดียวที่เป็นของ
บ่เข้าหรอก
อ่าครูทวิตอ่า
ประกาศแล้ว
สี่สามกับสี่สิบอ่าเสียเปรียบกันเลย ยิงไป ยิงไป
โอ้
โอ้ อ่าแก้โต ลำแก้ลำว่าท่าน อ่าเผาแก้เผา อ่าอ่าอ่า เออเอาขอบอกขอบใจคนรักคนมักเที่ยวเฮา เออทุก ภาคส่วน เออขอบอกขอบใจทั้งทุกภาคส่วน
เออเขาบอกให้ยับไกลๆเห็นบ่
แล้วก็ทั้ง
เออ
ที่
บ่ให้ยับสูง
ให้กำลังแรงใจ
ติดใกล้แล้วบัดนี้ยับไกลๆอีก
เออ
ทั้งทุกท่านอ่า
อ่า
ตั้งแต่ที่เป็นของทางสุขอำนวยครับที่ได้ ประกอบ
เรียบร้อย
โอ้
ที่ได้ประกอบจองทั้ง เบียร์หาล่าง เป็นเงินสดหนึ่งล้านกีบ อ่าสามสี่สามห้านำไปแล้ว เออสามห้าสามหกเออขออนุญาต ตัวสี่สาม เอ่อในส่วนเวลา